อ่ะโอเคฮะ อ่ารอบนี้ hard เป็น Bug Inbound มี Attack ระหว่าง mission อ่ะฮะ Bug Rush แล้วก็ Fury อ๋อโจมตีเร็ว โอเค Normal มีอะไรเอ่ย เหมือนเมื่อคืนแล้วนี่หว่า Sandstorm อืม อ่ะ ผมไปเจอพายุทรายซะหน่อยฮะรอบหนึ่ง ดูซิว่าชีวิตผมจะหาไม่ไหม เอาไว้คราวหน้าเดี๋ยวผมมา live stream ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ ถ้าผมไลฟ์ได้นะ <laughs> ตอนนี้คือ ช่องผมก็ไม่ได้ดังขนาดนั้นนะเนาะ <laughs> live stream ก็คงไม่น่ามีใครดูเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมถือว่ามันจะได้แบบไม่เสียเวลาผมมา มาต้องตัดต่อทีละคลิปด้วย <laughs> โอเค
The Deep Space Vanguard deploy to the planet Valaka to retake the colony and secure a foothold in the war against the bug.
โอ้ what โอ้โห มืด ตอนเช้าฮะ
Exterminate those bugs!
Exterminate ตัวสปัก เยี่ยมมากฮะ โอเค ฟิต ผมเล่นเป็น Operator ฮะ
H Q wants an assault and secure op, Brimstone one.
โอเคไป โอ้ my god นี่ตอน เช้าวะเนี่ย
We get in, secure our regions, and move to the next objective in order.
โอเค ผมรู้แล้วว่าตอนเช้าก็ เลวร้ายพอกัน
Let's hit 'em hard and fast. Hunter out.
แต่ก็ไม่มืดมัวเท่าไหร่ ไม่มืดมัวแต่นี่คือแบบสว่างแบบมองไม่เห็นอะไร ลืมเปลี่ยนปืนอีกแล้ว ยังใช้กระบอกนี้ อยู่
Brimstone one, we have incoming bugs.
เว้ย
Secure this area.
ไม่เป็นไรฮะ นี่ normal ไอ้นี่ โดนทีเดียวตาย
A O is secure. Keep the pace, Brimstone one. Let's reload and push forward.
โอ้บอย เยอะ
No letting up now.
ปะนึงปะนึงปะนึง จ้วง อ้าว จิ้มไม่โดน จ้วง ตัวเอง
Loaded up with the payload. Vulture one on the way.
วัดเสียงอะไร
Clear the drop zone.
เสียง nuclear detonation อีกแล้ว ว้าว
Vulture one is R T B. Payload is on the deck.
เหมือนมีเพื่อนระเบิดกันเองหรือเปล่าเมื่อกี้ ผมไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น บางทีทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวเกิน อ๋อ เออ มีคนใช้เป็นฮะ เขาวาง วางตรงนี้ให้ทุกคนมาฮิวตอนเก็บกระสุน ปกติผมก็วางงั้นแหละ ถ้าตามที่คุณเคยดูของผมมานะ แต่ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปทั้งหมดนะเนาะ ผมพยายามลงแค่ไม่กี่อันที่มันพอ
Attention!
ลงได้
Elevated arachnid threat levels have been detected.
โอ้ อีกละ สี่ สามกลุ่ม โอเค งานช้างอีกแล้วฮะ
Be advised, arachnid patrol spotted in your A O.
ว้าว
Proceed to terminate the patrol.
มาแล้ว ลงเข้าไป ลงเข้าไปก่อน มองไม่เห็นเหมือนกัน รู้แค่ว่าน่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละ โอ้โอ โอ้โอ โอ้คือ <laughs> กระเด็นกันหมด ทั้งตำบลฮะ ทีมงานข้าพเจ้ากระเด็นทั้งตำบล เว้ย ข้างมาจากไหน สูง สูงไปก่อน สูงไปก่อน โดนหรือเปล่าไม่รู้ช่างมัน โอเค เคลียร์ไปหนึ่ง
Arachnid patrol confirmed destroyed.
เหลืออีกสอง สองกลุ่ม มองไม่เห็นนะโดเข้าไปก่อน อ๋อนี่ไงมีเพื่อนอันนี้มาให้แล้วประตูก็โยนระเบิดไฟไปเลย ปั๊ม โอเค โอเค เยี่ยม อืม โอ้ย โอ้ย กระสุนนี่มาจากข้างหลังเต็มไปหมด โอ้ my god โอ้ my goodness นบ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 เยอะเกิน <laughs> ไม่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 จ้วง จิ้มตัวเองก่อน จิ้มตัวเอง
A O is secure.
โอเค
Keep the pace, Brimstone one. Let's reload and push forward.
โอเค น่าจะอีกกลุ่มหนึ่ง
No letting up now.
อ๋อ ครบแล้วเหรอ โอเค เยี่ยม โอเค จิ้ม เติมเลือด เติมเลือด
Payload is on the ground. Vulture one is returning to the dirt.
เพื่อนระวัง ระวังเลือดตัวเองหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน <laughs> ท่านจะรีบวิ่งไปไหน ผมจะเติมเลือดให้ เออ นั่นแหละ โอเค จ้วง โอเค โอเค เต็ม โอเค ทุกคนเลือดเต็ม ไป ลุย เราเป็น ออเปอเรเตอร์ฮะ วัด ใครเรียกเคลอะไร <laughs> ตกใจ
Attention! Elevated arachnid threat levels have been detected.
อ๋อ Signal Booster โอเค โอ้ boy โอ้ boy boy โอ้ boy โอ้ boy
Signal booster location verified. Move out and secure the booster.
โอเค พายุทรายตอนเช้า เยี่ยมฮะ เยี่ยมยอดที่สุด อืม โทรไวป์ checking email what <laughs> ชื่อ ชื่อพวกคุณนี่สุดๆเลยฮะ พวกคุณตั้งชื่อกันได้แบบเยี่ยมยอดมาก โอ้โห โอเค ช่วยถอยช่วยได้ฮะ ตอนนี้คือผมไม่ได้เล่นเพื่อ วี เอ็ก พี แล้ว ผมเล่นเพื่อเอาสนุกคนเดียว ว้าว โอเค เล่นเป็นอะไร โอเค เอ้า what the
Signal booster to the fleet has been secured.
แป๊บนึง จ้วงโอ้ย
Additional equipment has now been made available.
จิ้มตัวเอง โอเค Oh my goodness my goodness ฮะ โอ้ shoot
A O is secure. Keep the pace, Brimstone one.
อะไรกันนักกัน หนาเนี่ย งง
Let's reload and push forward.
งงไปหมด
No letting up now.
โอเคขอก็บาซูก้าหน่อย thank you ขอพิลลัม เอาไป เอาพิลลัม ไปกินเอาพิลลัมไปกิน
Brimstone one, your resources are established. Get that base up double time.
อืม ยิงโดนหน้าตัวเอง
We have incoming threats.
มาทำไม กลับบ้านไป ยาจริง
Attention! Elevated arachnid threat levels have been detected.
โอ้ ชูด My goodness ผมช่วยตัวเองไม่ได้ thank you ฮะ โอเค อ่าจ้วงตัวเองทีนึง โอเค ตามเลือด โอเค แล้วเมื่อกี้ผมใช้ stim ทำไมวะแย่จริง <laughs> อันนี้เปิดแล้ว โอเค เคลียร์ น่าจะหมดละ เหลือกระสุนอยู่หกนัด จำใจหน่อยเพราะเราเปลี่ยนปืนพกไป กระสุนทั้งหมดเลยน้อย แต่มองอะไรแทบไม่เห็นจริงๆฮะ คุณดูเนี่ยผมมองรอบๆเนี่ยผมมองอะไรไม่เห็นจริงๆเลย แต่ดีที่ว่าผมพอจำแมปได้นิดนึง ผมก็เลยพอนี้ไปได้บ้าง คุณพูดไปข้างล่างนั้นเหรอ Mobile Infantry <laughs> ชื่อพวกคุณนี่ก็นะ ตรงประเด็นกับเกมจริงๆเลย บางบางคนเนี่ย เยี่ยมมากอะ ที่เดินไปเลย อีกแล้ว อีกแล้ว
Brimstone one, we have your mobile H Q coordinates established. Ark is on the way.
โอเค
Brimstone one, this is Vulture one. Payload is loaded up and en route.
payload มาแล้ว
Yeah, get some.
Stay clear of the drop zone.
Secure the drop zone โอเค ที่เดิมใช่ไหม ข้างใน ในนี้เนาะ ใช่จริงด้วยฮะ ที่เดิมแหละ แถวนี้ยังไงก็ที่เดิมอยู่แล้ว
All right, build around the ark.
Payload has been delivered.
Build, build around the ark.
Brimstone one have the Ark. Vulture one returning to base.
โอเค ผมว่าผมรีบสร้างเองดีกว่า บางส่วนผมว่าผมรีบสร้างเท่าที่เป็นไปได้ก่อน โอเค อืม โอ้ย ติดกริดนี่อีก วัดใครเอาประตูผมออก โอเค ปิดตัวนี้ไปก่อน ชั่วคราวฮะ ไปแนวโน้นรุ่น มีไว้เพื่อถอย เอาไว้ป้องกันแนวสุดท้ายฮะ เออ แล้วปรับให้มันมาตรงกลางเลยอย่างเดียวเลยก็ได้เนาะ ความคิดไม่เร็วเหมือนกัน ถ้าจะเป็นค่อยปิดประตูหลัง แล้วพวกคุณ โห engineering กันอย่างนี้เหรอ โอเค ได้ฮะ ได้ได้ได้ ทีมงาน engineering กันอย่างนี้เลย ผมหาทางขึ้นข้างบนหน่อยดีกว่า โอเค เผื่อทางขึ้นข้างบนฮะ
Don't we need something on the south side?
อืม เซา ดูทางใต้เหรอ ทางใต้มีปัญหาอะไรไหมลองดูซิ อ่า ตะวันออก โอเคงั้นแสดงว่ามีฝั่งนี้อย่างเดียว
Arc has been fired. Data from the seismic pulse looks good. Expect a horde inbound to your location.
Not good ฮะโอเค
E T A? Now.
เราได้ sandstorm แล้ว ต่อไปน่าจะมีพายุฝนบ้างใช่ ไหม
Be advised, arachnid threat levels have risen.
นี่ก็คงจะแย่นะงานนี้ โอ้โอ้ครับ ทำไมผมกดนี่ไม่ได้เลยแย่จริง ไม่ใช่ ไม่ได้จะ mark อันนี้ จะ mark Tiger แน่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 หลังอีกแล้ว หลังอีกแล้ว
Vital signs critical.
แป๊บนึงลงล่างก่อน ฉีดทาตัวเองแป๊บนึง ต่อโอเค
Fauna stabilized.
มองไม่เห็นเหมือนกันว่ามันจะมีตัวมาเยอะแค่ไหน
Warning. The base is under attack.
ทำได้แค่ยื้อฝั่งนี้ไว้ก่อน ไม่รู้กลับมายิงมาฝั่งผมตอนไหน ต้องระวังนิดนึง โอเค
Arc is at twenty-five percent complete.
โอเค โอ้ยกระสุนก็หมด อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยมี ต้องระวังด้วย
Warning.
เพราะ ว่าฝั่งนู้นผมได้ยิน
The base is under attack.
เสียงมีแกรนิเออร์มันยิงมาแล้ว ว้าว ผมรีบวิ่งลงก่อนเลยเว้ย Breach แล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น Breach จริงด้วย
Warning.
แบ่ง ด้านนี้ Breach ด้าน
The base is under attack.
นี้ Breach โอเค โอเค อืม
Warning. The base is under attack.
Gunner ระวังหน่อยนึง เพราะว่าไอตัว Grineer ยิงโดนเราที่เรากระเด็นแน่นอน กดเนี่ยไปก่อนแล้วกันเผื่อโดนแกน เนีย
Arc is reading fifty percent completion.
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ
Keep up the fight, troopers.
โอเคผมไว้หน่อย แป๊บนึงประตูล่างเสียหายเยอะแค่ไหนไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวลองไปซ่อมก่อน โอ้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  โอเค ไปเยอะอะไร ว้าว อะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ กับประตูเนี้ย ทะลุประตู ไม่ได้อีก แย่จริง อันนี้ประตูน่าจะน่าจะไม่ไหว อืม
Warning. The base is under attack.
อืม พังพังพังฟริช เดี๋ยวไอ้ป้อมปืนล่องหนอีกแล้วเว้ยชิต
Warning. The base is under attack.
แป๊บนึง ชักก่อน มาอีกแล้ว
Ark is at seventy-five percent. We're almost there, Brimstone one.
โอเค
Warning. The base is under attack.
ชักขึ้นมา อืม โอเค โว้ย แทบมีเยอะแยะไปหมด
Warning. The base is under attack.
ตอนนี้ต้องรีบซ่อมก่อนซ่อมให้ได้ก่อน โอ้ยโอ้โหจะซ่อมอุปกรณ์ซะหน่อยแย่จริงอืม ไม่มีคนคุมกัน ผมเข้าไปซ่อมไม่ได้จริง เดี๋ยวต้องซ่อมก่อนซ่อมให้ได้ก่อน ซ่อมโอเค โอเคซ่อมให้ได้ฮะ มาปืน โอเค แต่ผมว่าป้อมปืนไม่น่าเป็นไรมากเพราะป้อมปืนมันล่องหน <laughs> ป้อมปืนยิงได้ทั้งที่ ทั้งที่แบบป้อมปืนหายไปแล้วมีกระสุนพุ่งมาจากป้อมปืนเอ้ยป้อมพุ่งผลมาจากเสาที่ป้อมปืนพัง โอเคเคลียร์
All data collection has been completed. Pack it up, Brimstone one, and prepare for extraction.
โอเค pack it up เตรียมพร้อม พร้อมอพยพฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลก
Vulture one here. Viking on the way for extraction.
โอเคชักให้พร้อม ชัก ปึกโอเค โอ้ ชักดูก่อนว่ามันมาด้านไหน มันมาอยู่สามมุมฮะถ้าผมจำไม่ผิด โอ เค มุมนู้น
This is Vulture one. Move to the designated L Z. On the bounce.
West, west, west.
โอเคตะวันตก
West, west, west.
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมไม่โดน โอเควิ่งยาวก่อนชิบแผงแล้วอ้า <laughs> วิ่งยาวๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคเหมือนจะโดนตัวเล็กไล่ลำควานอยู่ใช่จริงด้วย ข้างหน้าโอเค โอ้ย โอ้ยแย่จริง มาด้านข้างอีกตายเลย ไม่เห็นนะไม่เห็นไม่เป็นไร โอ้ตายไปสอง แล้วผมโดนอะไรวะมาจังหวะผมก็งงว้าว มันตูมตามจังเลยคนนี้ตายแล้วเหรอ ตายแล้วโอเค คนนี้ก็ตาย โอ้โหตายกันเกือบหมดเลย โอ้ตอนแรกคิดจะถอยวิทยาจะได้ก่อนไม่ทันนะช้าไป
Pack 'em in, troopers. All the way into the back.
โอเค รอจุด แปดคน
We are en route back to the Gurren.
เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม โอ้ พายุทราย <laughs> ลองคิดดูสิฮะจะเจอพายุทรายกับเลเวลห้าแล้วก็อะไรนะ แล้วก็ตายแล้วตายเลยนี่จะเป็นไง น่าจะสุดๆนะฮะ Maximum Level Threat วิเก้าเก้าเก้า โอเค ไม่ค่อยสวยแต่ก็โอเค มาฮะแมตช์ต่อไป